ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมหนุ่มโคราช วันนี้จะมาพูดถึงจตุพรพรหมพันธ์ในกรณีที่ โพสต์นะครับแล้วก็พูดถึงนะครับระบอบเขาเรียกว่าระบอบเนาะระบอบ ชินดาวงศ์นะครับก็คือพูดง่ายๆพูดถึงชินวัตรแหละครับ ว่าชินวัตรจบไม่สวยสักราย นะครับเข้ามาแล้วก็โดนตลอดไม่ว่านายกคนไหนของพรรคเพื่อไทยโดนตลอดนะครับ แล้วก็บอกว่าตระกูลชินวัตรเนี่ยมีปัญหากับประเทศไทย ประชาชนให้โอกาส กับประเทศกับตระกูลชินมานานแล้วทำนองนี้นะครับ แล้วทำไมครับ ประชาชนไม่ใช่คุณเลือกแล้วกัน คุณไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยจตุพรพรหมพันธ์มึงมาเสือกอะไร อันนี้ต้องใช้คำว่าเสือกนะก็ประชาชนเขามีสิทธิ์เลือกนี่คือระบอบประชาธิปไตยนะเว้ยไม่ใช่เผด็จการ แล้วพวกมึงมีสิทธิ์อะไรมึงไม่ได้เลือกเขาเข้ามา ประชาชนส่วนใหญ่เขาเลือกเข้ามา ไอ้นั่นคือหลักการ ประชาชนเขาจะเชื่อชินวัตรหรือไม่เชื่อชินวัตรนั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาแม่ในฐานะระบอบประชาธิปไตยมึงยังมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์นะ ประชาชนเขาก็มีสิทธิ์ตัดสินใจว่าเขาจะเลือกพรรคเพื่อไทยด้วยเหตุผลอะไรมันเรื่องของเขาเขาได้รับประโยชน์มึงไม่ได้รับประโยชน์ก็เรื่องของมึง มันคนละเรื่อง ตระกูลชินวัตรอะไรครับไปขี้รดหัวใครไปขี้รดหัวคุณเหรอจตุพรพรหมพันธ์ ผมถามหน่อย สวัสดิการวันนี้เนี่ยประชาชนกี่ล้านคนนะ30 บาทรักษาทุกโรคที่รอดชีวิตมาได้ แล้วคนเหล่านี้เขามองเห็นไงว่าคนที่กล้าหาญที่ทำเรื่องนี้ก็คือมีแต่ตระกูลชินวัตรเท่านั้นนะไอ้คนอื่นมันมีไหมล่ะ ไอ้พรรคอื่นมีไหมล่ะตระกูลชิดชอบมีไหมล่ะ ถ้ามึงจะบอกว่าเฮ้ยตระกูล ชินวัตรเนี่ยมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้มันมาทำให้ประเทศชาติเสียหายป่านนี้ประชาชนเขาก็ไม่เลือกแล้วสิ ถ้าเขาคิดว่าเสียหายจริงแล้วเขาไม่ได้รับประโยชน์จริงถูกไหม หรือจะมาบอกว่าเฮ้ยตระกูลชินวัตรไม่ดีต้องเอานี่ต้องเอาอย่างอนุทินต้องเอาอย่างเนวินนี่แม่งแดกกอบโกยผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองแบบจะๆนี่มึงต้องเอาอย่างนั้นเหรออีกควาย อย่าปัญญาอ่อน มึงคิดว่าประชาชนเขาโง่เหรอมึงหลับหูหลับตาพูดเนี่ย เอาง่ายๆเนี่ยมอโต้ GP เนี่ยยังไง 4,000 ล้านมึงไม่เห็นพวกมึงจะออกมาเห่ามาหอนไม่เห็นจะบอกว่านี่คือการโกงชาติโกงแผ่นดินเลย หรือแม้กระทั่งเรื่องไอ้หัวสวเนี่ย ซึ่งแม่งชัดเจน ว่าคือการควบคุมประเทศนี้คือการกินรวบประเทศนี้ ทั้งองค์กรอิสระ ทั้งข้าราชการต่างๆทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้วันนี้แม่งอยู่ในมือใครตระกูลชิดชอบหมด มึงไม่เห็นจะออกมากระแดะพูดไม่เห็นจะรักชาติเลยล่ะ ไอ้คณะเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยจตุพรพรหมพันธ์กูถามมึงหน่อย แล้วมึงจะบอกว่าตัวมึงเป็นกลางมึงหวังดีกับประเทศถ้ามึงหวังดีกับประเทศเนี่ยป่านนี้มึงไปปิดมึงไปไล่เนวินออกจากเขากระโดงแล้วถ้ามึงรักชาติจริงอ่ะ แต่มึงทำไหมไม่ อนุทินชาญวีรกุลมีบ้านเลขที่ มีบ้านอยู่ในเขากระโดง มีรายชื่ออยู่ในเขากระโดงซึ่งเป็นที่ของการรถไฟศาลก็พิพากษาออกมาแล้วว่าเป็นที่ของการรถไฟ ผิดจริยธรรมร้ายแรงกูไม่เห็นว่ามึงจะดัดจริตดอกทองออกมารักชาติเลย ไม่เห็นจะออกมาปกป้องชาตินั้นคือสมบัติชาติไหมสมบัติชาติ เป็นที่ของราชการมึงออกมาทำไหมออกมาขับไล่ไหมไม่เงียบไม่มีพูดไม่มีอะไรเหี้ยอะไรสักอย่างเลย เอาหัวสวเป็นยังไง ควบคุมประเทศนี้แม่ง control ทุกสิ่งทุกอย่างได้เห็นกันจะๆเห็นกันอย่างชัดเจนอนุทินผิดจริยธรรมร้ายแรงอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เขากระโดงซึ่งเป็นของการรถไฟลุกที่ของราชการ ผิดจริยธรรมร้ายแรงกูไม่เห็นมึงจะออกมาเลย การหัวสวมีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทยอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย ทุกคนด้วย90กว่าคน แล้วก็การหัวสวชัดเจนว่ามันใช่สวสีน้ำเงินมีการพูดกันอย่างชัดเจนว่าใครบ้างที่เป็นสวสีน้ำเงิน แต่มึงเสือกไม่ออกมาทั้งที่มันเป็นเรื่องร้ายแรงของประเทศ เป็นเรื่องที่ควรที่จะออกมาขับไล่ด้วยซ้ำไป ออกมาให้ยุติเรื่องของหัวสวด้วยซ้ำไปให้ดำเนินการอย่างเฉียบขาดอะไรก็ว่ากันไปเพื่อรักษาระบอบครรลอง ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยแต่มึงทำไหมไม่ทำทั้งที่แม่งโคตรร้ายแรงนะเรื่องนี้และเป็นเรื่องใหญ่ด้วยและมันก็เป็นปัญหามาถึงทุกวัน ตระกูลชินวัตรถูกรัฐประหารไอ้สนธิบุญยรัตกลินไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาทำอะไร กอบโกยผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองมึงไม่พูดแม้แต่คำเดียว หลานไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับสัมปทาน จากหน่วยงานรัฐถึง20หน่วยงาน มูลค่า 20,000 ล้านมึงไม่พูดแม้แต่คำเดียวว่านั่นคือการโกงนั่นคือการกินรวบประเทศ พรรคภูมิใจไทยแม่งแดกหาประเทศแบบอย่างโจงครึ่มอย่างหน้าด้านๆ ทั้งเรื่องวัคซีนโควิดทั้งเรื่อง เวชภัณฑ์ต่างๆที่มันสั่งซื้อตอนที่ไอ้หนูเป็น รัฐมนตรีว่าการสาธารณสุข มึงไม่พูดออกมา การโกงกินของประเทศโดยเฉพาะที่ชัดเจนมากที่สุดอย่างโจงครึ่มจตุพรแม่งไม่พูดแม้แต่คำเดียวแม่งรักประเทศแบบไหนวะ โกงแบบหน้าด้านๆมอโต้จีพี เงียบเฉยไม่ทำอะไร แต่กูจะเล่นงานตระกูลชินวัตร ให้คุณมีความเป็นกลางพอหรือยังอะ ที่จะมาบอกว่าทำเพื่อประเทศเนี่ย มึงทำเพื่อประเทศหรือเงินในกระเป๋ามึงจตุพรพรหมพันธ์ไหนมึงบอกมาสิ อย่าบอกนะว่าไอ้ม็อบที่ขับไล่แพทองธารมาจากธรรมชาติเป็นคนที่ทนไม่ไหวเป็นคนที่ เขาไม่เอาแพทองธารทั้งที่เหตุการณ์มันยังไม่เกิดอะไรเลย บอกว่าต้องรักษาชาติไว้นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนานาเป็นไงไอ้หนูเปิดมาวันแรกจะเชื่อมสัมพันธไมตรีกับกัมพูชาจะพัฒนาพื้นที่ด้วยกันร่วมกันนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆสารพัดสารเพ มึงไม่ออกมาพูดแม้แต่คำเดียวไม่ออกมาอะไรเลย เงียบไม่ออกมาขับไล่นู่นนั่นนี่พอเซ็นสัญญาแร่ rare earth เซ็นสัญญาลงนามสันติภาพกับประเทศกัมพูชา มึงเงียบมึงไม่พูดแร่ rare earth สัมปทาน อเมริกามาเพื่อที่จะต้องการแร่ rare earth เพื่อแข่งกับจีนไอ้หนูแม่งไปเซ็นสัญญามึงไม่พูดแม้แต่คำเดียวไม่บอกทั้งสภาผู้แทนราษฎรไม่บอกทั้งคณะรัฐมนตรี ไม่มีการประชุมกันอะไรกันเกี่ยวกับข้อสรุปเรื่องนี้มึงไปเซ็นสัญญาเฉย แต่จตุพรไม่เดือดร้อนครับการขายชาติขายแผ่นดินเอาทรัพยากร ของชาติเนี่ย ไปเข้ากระเป๋าเนวินชิดชอบไปเข้ากระเป๋าอนุทินชาญวีรกุล มึงคิดเหรอว่าไอ้การ ถลุงแร่เนี่ย หรือการขุดค้นแร่เนี่ยบริษัทที่ได้รับสัมปทานเป็นใครไม่งั้นไอ้หนูมันจะวิ่งแร่ไปอย่างนั้นเหรอ ก็ถ้าเกิดมันได้สัมปทานนะมูลค่ามหาศาลขนาดไหนกิโลนึงเท่าไหร่อยู่ในกำมือมันหมดมึงไม่คิดเหรอ มึงมองไม่ออกเหรอ เสือกจะดัดจริตบอกว่ากูรู้การเมืองดีนู่นนั่นนี่ไอเนี้ยมึงไม่รู้เหรอว่ามันเป็นการฮั้วกัน เป็นการฮั้วกันกับอเมริการะหว่างบริษัทของอนุทิน ที่ทำร่วมกันกับเนวินเนี่ยเพื่อทำเรื่องนี้แร่ rare earth มูลค่ามหาศาลขนาดไหน ไม่เดือดร้อนไม่อะไรโอ้โหเงียบเฉยไม่ออกมาประท้วงไม่ออกมาขับไล่ นี่คือการโกงชาติโกงแผ่นดินขายชาติขายทรัพยากรทางธรรมชาติ ของประเทศไทยอย่างชัดเจนแต่เสือกไม่พูดที่อะไรสักอย่าง เฮ้ยมึงเป็นคนดีเหรอจตุพรมึงสำนึกบ้างตัวมึงอ่ะ อย่ามาทำเป็นลอยหน้าลอยตาพูดโอ๊ยกูนี่แบบ รักชาติเหลือเกินทนไม่ได้แม้แต่วันเดียวนู่นนั่นนี่ แพทองธารทำอะไรมึงรู้ไหม ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปราบปรามสแกมเมอร์ตั้งแต่เมียวดีตั้งแต่ประเทศพม่ามาจนถึงกัมพูชา เรียกร้องให้นานาชาติและสถาปนาประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่พวกมึงทำอะไร พวกมึงออกมาขับไล่ เพื่อปกป้องสแกมเมอร์ มึงคิดเอาแล้วกันมามึงคิดว่าคนไทยโง่เหรอมึงคิดว่าคนไทยไม่รู้เรื่องรู้ราวในเจตนาของพวกมึงเหรอมึงก็รับเงินสแกมเมอร์มานั่นแหละทำลายแพทองธารเพราะแพทองธารกำลังจะ ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และให้ไทยเป็นศูนย์กลางในการปราบปราม มึงเท่ากับอะไรสนับสนุน แก๊งคอลเซ็นเตอร์สนับสนุนพวกสแกมเมอร์ทั้งหลายด้วยเหตุผลว่า แพทองธารไม่มีคุณสมบัติอยู่ไม่มีคุณสมบัติที่จะทำได้ใช่ไหม แล้วมึงบอกว่านี่คือการขัดจริยธรรมร้ายแรงนู่นนั่นนี่ขายชาติขายแผ่นดินอะไรต่างๆแล้วพวกมึงอะขายไหม พวกมึงกำลังออกมาปกป้องสแกมเมอร์นะ ทันทีที่มึงขับไล่แพทองธารและศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องของพวกมึงเนี่ย เป็นยังไงแพทองธารต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แก๊งสแกมเมอร์หยุดไหมหยุด คดีฮั้วสวคดีเขากระโดงกำลังดำเนินการไปด้วยอย่างดีกำลังจะจบเรื่องและกำลังจะเอาพวกที่แม่งโกงชาติโกงแผ่นดินเนี่ย กินรวบประเทศเนี่ยเข้าคุกอยู่แล้วมึงออกมาสกัดกั้นทันที มึงจะให้ตอบยังไงอ่ะ เขากระโดงกลายมาเป็นว่าวันนี้อนุทินชาญวีรกุลมาจัดการเรื่องเขากระโดงอย่างเรียบร้อย ยืดเวลาออกไป หัวสวก็เหมือนกัน แทนที่จะออกมาขับไล่แทนที่จะออกมากดดันเรื่องหัวสว ออกมา ให้ศาลรัฐธรรมนูญช่วยตัดสินเรื่องสวมันไม่มีความเป็นธรรมมันมาจาก คดีมันมาจากการซื้อเสียงมันมาจากการหัวกันมึงไม่พูดแม้แต่คำเดียว มึงรักชาติตรงไหนวะจตุพรพรหมพันธ์กูถามมึงหน่อย ทำมาเป็นดัดจริตแหมจะเป็นจะตายให้ได้กับแพทองธารนู่นนั่นนี่ขายชาติขายแผ่นดินพูดบนเวทีนี่โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน กูแม่งเป็นศูนย์กลางของประเทศอีกควาย แล้วเวลาอนุทินแม่งโกงมึงทำไมไม่ทำอ่ะ ทำไมมึงไม่ออกมาดัดจริตอ่ะหรือแม้กระทั่งพรรคประชาชนเนี่ย ยกมือให้อนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรี มึงกลับก็ต้องให้โอกาสต้องดูซิว่าอนุทินเป็นดีกว่าแล้วมึงไม่รู้เหรอว่าอนุทินกับเนวินแม่งขนาดไหนในประเทศไทยเนี่ย แม่งมีแต่เรื่องของการโกงโดนฟ้องมาตลอด แดกหาประเทศมาตลอดโดยเฉพาะตระกูลชิดชอบเนี่ย มึงเห็นไหมมอโต้จีพีเนี่ยชัดเจนเนี่ยมึงไม่เห็นจะออกมารักชาติเลยไอ้ควาย ทำมาเป็นดัดจริตเหมือนกับโอ้ตัวกูนี่รักชาติเหลือเกินสถาปนาตัวเองเป็น คนที่มาปกป้องชาติพวกมึงปกป้องชาติตรงไหนนอกจากผลประโยชน์ของมึง ไอ้ม็อบที่ขับไล่แพทองธารณวันนั้นเนี่ยมึงคิดว่ามันมาด้วยธรรมชาติเหรอ เป็นแบบธรรมชาติเหรอ อย่าตลกจตุพรพรหมพันธ์การ set up อะไรมึงรู้ดีว่านั่นอ่ะคือการ set up ขึ้นมามึงรับลูกกับใครกับวุ้นเส้นรับลูกกับภูมิใจไทย เพื่อที่จะจัดการเรื่องนี้เพื่อปกป้องสแกมเมอร์ไง ถ้าพรรคเพื่อไทยเขาไม่จัดการเรื่องนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยเขาไม่จัดการเรื่องสแกมเมอร์หรือแพทองธารไม่ประกาศมาอย่างนั้นเนี่ยในการปราบปรามเป็นศูนย์กลางในการปราบปรามสแกมเมอร์ มึงคิดว่าจะเป็นยังไงอ่ะ ก็พวกมึงทนไม่ได้ไง ก็เขาสั่งมึงได้ไงสแกมเมอร์สั่งมึงได้ไง ให้เฮ้ยมึงจัดการซิแพทองธารมึงออกมาขโยมเลยมึงด่ามึงทำยังไงก็ได้ให้มันออกไป จะได้เอาคนใหม่ขึ้นมาจะได้ ปกป้องสแกมเมอร์ได้ อนุทินชาญวีรกุลบริษัทชิโนไทย ซึ่งก็รู้อยู่ว่าเป็นของอนุทินชาญวีรกุล มีบริษัทสแกมเมอร์ อยู่ในตึกที่เช่ามึงกลับไม่พูดเหี้ยอะไรเลยมึงกลับไม่สนใจเหี้ยอะไรเลย ทั้งที่แม่งเป็นความร้ายแรง แต่กูจะด่าแต่แพทองธารกูจะด่าแต่ชินวัตรเท่านั้นกูไม่สนใจอย่างอื่นก็นี่ไงความอคติมึงเป็นกลางตรงไหนมึงรักชาติตรงไหน ไอ้คนโกงจะโกงเห็นอย่างตระกูลชิดชอบชัดเจนแม่งทุกอย่างเลยมึงไม่รู้เหรอว่าเนวินเป็นยังไง มึงไม่รู้เหรอว่าเนวินทำอะไรได้บ้าง แต่มึงก็เฉยๆมึงก็ไม่พูดมึงก็ไม่โฟกัสไปเลยไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย โดยเฉพาะเรื่องแร่ rare earth ใครได้สัมปทานนะ มึงลองคิดเอา ถ้ามันควายนักอะ มึงลองพิจารณาดูซิว่าทำไมอนุทินชาญวีรกุลรีบแล่ไป เซ็นสัญญากับทรัมป์เรื่องแร่ rare earth โดยที่ไม่บอกใครไม่สนใจใครแล้ววันนี้เนี่ยไม่เห็นใครจะออกมาเรื่องแร่ rare earth เลย ไม่เห็นจะมาสนใจเรื่องแร่ rare earth เลยว่าแร่ rare earth ตกลงใครเป็นคนเซ็นสัญญาแล้วเป็นยังไงแล้วจะทำยังไงต่อมีการแก้ไขมีอะไรไหมไม่มี ก็เฉยๆไปก็เงียบๆไปกันเท่านั้นเอง นี่คือไม่ได้ผลประโยชน์เหรอ แร่ rare earth มูลค่ามหาศาลขนาดไหนมึงไม่เห็นจะออกมาพูดขี้อะไรสักอย่างเลยจตุพรพรหมพันธุ์ ก็เพราะสันดานพวกมึงเป็นแบบนี้ไงแม่งมีหน้าที่รับจ้างไงรับจ้างทำลายประเทศเตะถ่วงประเทศนะ ถ้าพรรคเพื่อไทยอยู่อย่างน้อยที่สุดอ่ะสแกมเมอร์ เขาปราบปรามถ้าเขาปราบปรามไม่ได้เขาก็เสียคะแนน เขาเสียคะแนนนะ แต่นี่เขาก็ปราบปรามเขาก็ป้องกันประเทศแม้กระทั่งคุยกับเนวินไอ้คุยกับ ฮุนเซนคุยยังไง แพทองธารพูดอะไร ไม่อยากให้มีการสูญเสีย ไม่อยากให้มีการเสียชีวิตทั้งสองฝ่ายทั้งชาวกัมพูชาทั้งชาวไทยที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเพราะสงครามเกิดมันก็ต้องมีการสูญเสียอยู่แล้ว เขาก็พยายามประคับประคองถึงบอกว่าเฮ้ย uncle อยากได้อะไรบอกมา เพื่อให้ข้อตกลงที่เราไม่ต้องมาทะเลาะกันเนี่ยไหนบอกมาซิว่ามีอะไรบ้างแล้วเราจะเอาไปพิจารณาร่วมกัน ที่กับคณะความมั่นคงของประเทศไทย หรือคณะรัฐมนตรีเราจะได้เอาไปชี้แจงเราจะได้ไปคุยกัน มันก็ถูกหลักการที่ไปคุยกันอย่างนั้นอยู่แล้วการคุยกันนอกรอบก็คุยกันแบบนั้นแล้วใครล่ะเป็นคนปล่อยคลิป เนวินเป็นคนปล่อยคลิป ก็รู้อยู่คุณทำงานกับเนวินมาคุณก็รู้ว่าเนวินเป็นคนยังไง ทำเรื่องนี้แม่งง่ายมากอ่ะมึงไม่รู้เหรอจตุพรพรหมพันธ์ ปี 2550 เนี่ยคุณทำอะไร49คุณทำอะไร คุณก็รู้ดีว่าเนวินแม่งเป็นคนยังไงมันสามารถทำอะไรได้บ้างอย่ามาตอแหลจตุพรพรหมพันธ์คนอื่นแม่งไม่รู้หรอกแต่กูรู้เว้ย ว่ามึงอะไรกัน อารีไกรนาราอยู่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นใครอ่ะเป็นลูกน้องมึงไง คนสนิทของมึงไงมือขวามึงเลยไง แล้วไปอยู่ภูมิใจไทยอ่ะดีลกันแบบง่ายๆสบายๆอ่ะ ไอ้เงินที่เอามาทำม็อบเป็นเงินจากไหนล่ะใครละแม่งบริจาค20 ล้านอ่ะประชาชนบริจาคจริงๆเหรอได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอจตุพรพรหมพันธ์มึงอย่ามาตอแหล ทำไมจะไม่รู้อ่ะ พวกมึงแม่งก็แค่เล่นปาหี่ทำเป็นเหมือนกับโหรักชาติเหลือเกินแม้กระทั่งปานเทพ ทำมาเป็นรักชาติเหลือเกินแต่ไอเนี้ยไอเรื่องหัวสวเห็นกันจะไอ สนธิลิ้มทองกุลก็พูดใครก็พูดแต่ไม่เห็นพวกมึงจะ action อะไรเลยพูดเป็นพิธีอย่างนั้นแหละเหมือนกับเก่งแหมปากเก่งเหลือเกินอย่างงู้นอย่างนี้แต่สุดท้ายเป็นยังไง ไม่ทำอะไร แต่เวลาแพทองธารออกมากูออกมาขับไล่เลยยกขบวนขับไล่เลยมันคืออะไรวะจตุพรพรหมพันธุ์ มึงก็หาแดกกันไง ไม่มีเงินไงอดโซวันนี้โอ้โหแม่งกูได้เต็มๆอ่ะเพราะสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยขับไล่เนี่ยกูถนัดกูชอบ เพราะกูได้ประโยชน์จากตรงนี้มาตลอดไงมึงก็หาแดกกับม็อบไงจตุพรพรหมพันธุ์คือม็อบเท่านั้นน่ะที่มึงหาแดกได้นอกนั้นมึงหาแดกไม่ได้แล้วไง มึงจะทำอะไรหาแดกอ่ะ ไม่ต้องมาเหมือนกับมาดัดจริตว่าตัวเองเป็นคนดีหรอกจตุพรมึงอ่ะแม่งโคตรเหี้ยเลยแหละ มึงคิดเอาสิ แก๊งคอลเซ็นเตอร์แม่งกินรวบประเทศ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ประเทศไทยอ่ะถูกหลอกขนาดไหนคนต้องตายคนต้องเสียชีวิตขนาดไหน แพทองธารก็พยายามทำอย่างเต็มที่แต่มึงเสือกออกไปสกัดกั้นเขาไปเตะถ่วงเขา ไปไม่ให้เขาทำไม่ให้เขาปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และไอ้หนูทำยังไง ไอ้หนูปราบปรามไหมไอ้หนูนี่แม่งหนักกว่าอีกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แม่งอยู่ในบริษัทพ่อของอนุทินชาญวีรกุลก็คือชิโนไทยอ่ะเป็นยังไงอ่ะ มึงพูดออกไหมอ่ะ มึงก็ไม่กล้าพูดไง แต่มึงจะเล่นตระกูลชินวัตรแหมทำมาเป็นดัดจริตตั้งชินดาวงศ์ เพื่ออะไรเพื่อกันแน่กันแหนเพื่อให้คนเห็นว่าไอ้ตระกูลนี้คนไทยให้โอกาสมาตั้งนานแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้มึงทำอะไรไม่ได้ตรงไหน30 บาทรักษาทุกโรคที่อยู่ทุกวันเนี่ยที่ประชาชนคนไทยเขาประทับใจอยู่ขนาดเนี้ย แล้วก็ได้รับสวัสดิการอันนี้อยู่เนี่ยได้ส่งผลประโยชน์ให้กับประเทศไทยกับคนไทยขนาดไหน มึงไม่รู้เหรอจตุพรมึงควายขนาดนั้นเลยเหรอมึงไม่รู้เหรอว่ามึงอ่ะเป็นคนสกัด วันนี้เป็นไงไอ้หนูโยกเงิน30 บาทรักษาทุกโรคโครงการ30 บาทไปจ่ายคนละครึ่งเงินแม่งหายไปกับตาเลย ไม่ได้เหี้ยอะไรกลับมาเลย มึงเห็นหรือยังอีควาย ทำมาเป็นดัดจริตว่าโอ้โหตัวกูนี่เก่งเหลือเกินเป็นคนที่มีความรู้เหลือเกินทางการเมืองนู่นนั่นนี่มึงเนี่ยเป็นตัวเตะถ่วงประเทศมึงจำไว้ไอ้จตุพรพรหมพันธุ์พวกมึงในเหี้ยสุดละ แม่งทำลายประเทศครั้งแล้วครั้งเล่าทำลายอยู่นั่นแหละพวกมึงเนี่ย คือความผิดเนี่ยแม่งปลูกปั่นยุยงปลูกปั่นจนทำให้เกิดอย่างเงี้ย แต่พรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ดำเนินการเพราะอะไรอ่ะไม่อยากให้แม่งเป็นเรื่องไง ไม่อยากจะให้ฆ่าพวกมึงไง จบก็ให้มันจบไปอ่ะมึงลองดูไอ้หนูบริหารได้ไหมล่ะดีไหมล่ะไอ้หนูบริหารน่ะ แล้วเป็นยังไงประชาชนด่ากันทั้งประเทศอ่ะ ทั้งพรรคประชาชนทั้งพรรคภูมิใจไทยสองคนหัวกันร่วมกันเห็นกันจะๆแต่มึงเสือกไม่ทำเหี้ยอะไรเลยไม่พูดเหี้ยอะไรเลย กูจะด่าแต่ตระกูลชินวัตรอ่ะ หัวสวเหมือนกัน แม่งควบคุมประเทศนี้ องค์กรอิสระอยู่ภายใต้สวกันทุกคนแต่งตั้งคนของตัวเองขึ้นมากูไม่เห็นจตุพรแม่งจะแสดงความรักชาติที่หาอะไรออกมาประท้วงออกมา โวยวายเลยไม่พูด หงอยอยู่นั่นแหละ พูดเป็นพิธีจริงๆต้องทำยังไงแม่งต้องออกมาขับไล่ ต้องยอมรับไม่ได้กับไอ้กระบวนการฮั้วสวแบบนี้แต่พวกมึงออกมาไหมไม่ซึ่งแม่งเป็นเรื่องร้ายแรงกับประเทศอ่ะยิ่งกว่าอะไรอีกด้วยซ้ำไป วันนี้เนี่ย องค์กรอิสระเนวินชิดชอบตระกูลชิดชอบพรรคภูมิใจไทยฮั้วสวเขากระโดง รวมทั้งสแกมเมอร์ แม่งมีเต็มไปหมดเลยคือความชั่วร้ายความระยำตำบอลที่เกิดขึ้นแต่มึงเสือกไม่ออกมาขับไล่ทั้งที่รู้อยู่ว่านั่นคือความร้ายแรง ตราบใดก็แล้วแต่ยังมีสวสีน้ำเงินอยู่ มีการฮั้วสวอยู่และสวพวกนี้อยู่ในสภา ก็สามารถทำอะไรก็ได้ ร่างแก้กฎหมายก็ได้ไม่แก้กฎหมายก็ได้ก็แล้วแต่อยู่ในมือกูหมดทุกอย่างควบคุมกำหนด รัฐธรรมนูญปี60เป็นรัฐธรรมนูญที่ประยุทธ์เขียนมึงเดือดร้อนไหมมึงไม่เดือดร้อนเพราะมึงมีหน้าที่รับจ้างอย่างเดียวไงมึงไม่เดือดร้อนไง เพราะมึงหากินกับความแตกแยกในประเทศนี้ไงมึงหากินกับ การทำม็อบไงการขับไล่ไง มึงมีค่าอะไรวะจตุพรพรหมพันธ์ น้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยไอ้คนอย่างพวกมึงเนี่ยแม่งเป็นคนชั่วที่สุดแล้วนั่นในประเทศเนี่ย บ้านเมืองอ่ะมันอยู่ที่ประชาชนตัดสินใจในระบอบประชาธิปไตยนะเว้ย คนเขาจะเลือกเพื่อไทยมันก็เรื่องของเขาสิ เพราะเขาได้รับประโยชน์จากเพื่อไทยแล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยเพื่อไทยอ่ะให้สวัสดิการที่ดีกับเขาไง หรือมึงบอกว่าอ๋อ ไม่ได้เพื่อไทยทำ30 บาทรักษาทุกโรคเราต้องมาแบกเงินหรือมึงจะบอกว่าเฮ้ยการโกงประเทศเนี่ย ไอ้พวกที่โกงทั้งหลายพวกที่แดกหายัดหาประเทศทั้งหลายตลอดระยะเวลาของประยุทธ์จันทร์โอชามาเนี่ย แดกหากันแบบกระหน่ำเมืองอ่ะแล้วมึงมาลงที่เพื่อไทยพรรคเดียวมาลงที่ตระกูลชินวัตรพรรคเดียวเหรอ เอามึงลองคิดสิ ใช้สมองสิจตุพรพรหมพันธ์ ไอ้ที่เสียหายจากการรัฐประหารที่เสียหายมาครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยโดยเฉพาะไอ้สนธิบุญยรัตกลินที่ณขณะนั้นมึงออกมาต่อต้านเนี่ยแม่งได้เงินไปเท่าไหร่ เงิน 46,000 ล้านยึดไปอ่ะ แม่งเอาไปแดกหากันรวมมูลค่าความเสียหายทั้งหลายทั้งมวลตั้งแต่พันธมิตรออกมามาเป็นกกปสแล้วมาเป็นพวกมึงเนี่ยเศรษฐกิจประเทศไทยสะดุดขนาดไหน เราเสียหายมูลค่ากี่ล้านล้านแล้วไอ้จตุพรพรหมพันธ์มึงเคยคิดไหมมึงเคยออกมาชี้แจงประชาชนไหม มึงเคยออกมาบอกไหมว่าเฮ้ยความเสียหายของประเทศขนาดเนี้ยไอ้พวกคณะรัฐประหารแม่งโกงกันแดกกันเนี่ย ไอ้สนธิบุญยรัตกลินมีเงินได้ยังไงวะ เป็นหมื่นล้าน แจ้งบัญชีมาว่าตัวเองมีเงิน 6,000 ล้านหลังรัฐประหารแม่งมีเงิน 6,000 ล้านอ่ะแม่งปล้นประเทศไหม มาปล้นเงินเขาไหมล่ะ แม่งไม่มีปัญญามีทางเดียวคือกูหาแดกไง กูปล้นประเทศเพื่อหาแดกไงไม่ว่าไอ้สนธิบุญยรัตกลินไม่ว่าไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาแม่งก็แดกหากันทั้งนั้นน่ะ มึงเคยออกมาพูดความจริงเรื่องนี้ไหมล่ะ ว่าเฮ้ยเงินมันหายไปไหนในประเทศอ่ะเสียหายไปขนาดไหนจากการที่พันธมิตร จากการที่กกปสแม่งออกมาป่วนบ้านป่วนเมืองแทนที่ครรลองแม่งจะเดินไปตามระบอบประชาธิปไตย มึงไม่เอามึงมาตัดเลยกูไม่สน นี่คือความชั่วร้ายนี่คือความไม่ดีนู่นนั่นนี่พูดหลับหูหลับตาพูดสารพัดสารเพแต่ไม่ได้มองดูความจริงเลยว่าวันนี้สถานะเป็นยังไง พรรคการเมืองทุกพรรคแม่งมีพรรคไหนเหมือนเพื่อไทยบ้างอะ แม่งก็โกงกันแดกกันยัดหากันทั้งนั้นน่ะ พรรคเพื่อไทยทำอย่างน้อยประชาชนได้รับประโยชน์ไอ้พรรคอื่นแม่งได้ประโยชน์ไหมกัญชาเสรีได้ประโยชน์ไหม ประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรอะนอกจากตระกูลชิดชอบ มึงยังมองไม่เห็นเหรอและไอ้พรรคนี้ แม่งตระกูลนี้แม่งโกงมาตลอดอะโกงแม่งโคตรโกงด้วยไม่ใช่โกงธรรมดาโกงแบบโจงครึ่มด้วย ขนาดเขากระโดงแม่งยังเอาอะ ที่ของราชการแท้ๆแม่งยังดื้อแพ่งอะ เอามึงคิดแค่นี้อันนี้คือการโกงไหมล่ะโกงอะ แต่มึงเสือกไม่ออกมาพูดที่อะไรเลยมึงกลับเฉยๆ แต่พอแพทองธารไปเพื่อรักษาชีวิตของประชาชนเอาไว้เพื่อไม่ให้ประเทศเกิด ภัยพิบัติต่างๆขึ้นมา มึงทำอะไรมึงไปสกัดกั้นเขา เขาอุตส่าห์จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาอุตส่าห์จะรักษาประชาชนรักษาทหารไม่ต้องรบกันไม่ต้องอะไรกันเพื่อประคองเศรษฐกิจเพื่อประคับประคองเศรษฐกิจ เพราะเศรษฐกิจมันแย่อยู่แล้ว แต่มึงกลับไม่ทำมึงกลับไม่สนมึงเอาข้ออ้างว่ารักชาติ รักชาติแบบเหี้ยๆรักชาติแบบส้นตีนไงจตุพร พรหมพันธ์